ไม่อยู่แล้ว แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ โอ้โห End City เหรอ เดี๋ยวนะ ผมแบบนี้เลยนะครับ โคตรใหญ่คุณผู้ชม เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้กับ Minecraft Challenge นั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับ Minecraft Challenge ในวันนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับผม ฟังก์ชัน Random แล้วก็ Start นั่นเองนะครับ อ่า ตัวพร้อมใจพร้อม Enter ไปเลยครับนี่สำหรับ Data Pack นี้เนี่ย ทุกๆหนึ่งนาทีนะผมหรือว่า หกสิบ วิเนี่ย มันก็จะมี Structure โผล่ขึ้นมานั่นเองครับผม ซึ่งมันก็จะสุ่มนั่นเองครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแบบ Structure อะไรเนี่ยมันจะโผล่มาบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนละกันนะครับ เผื่อไว้นะครับผม ซึ่ง Structure ในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดแบบว่า สิบห้า อย่างเลยนะครับหนึ่งในสิบห้าเนี่ย อย่างแรกอะไรจะโผล่มาครับ เวลากำลังเขาดาวแล้ว แรกสำหรับอย่างแรกนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือแบบเป็นโซน chorus fruit นะครับ ก็คือเราสามารถปล้น chorus fruit มากินได้เลยดิ ไหนลองกินดูดิคุณผู้ชม อาจจะไปโผล่ข้างล่างเหมืองก็ได้นะครับ ปุ๊บ เอาอยู่ตรงนี้เหรอ สมมุติว่าเรามายืนตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วถ้าข้างล่างเนี่ยมันมีเหมืองใช่ไหม เราก็น่าจะไปอยู่ข้างใต้นะครับ จัดไป ไม่ไปว่ะคุณผู้ชม โอเคไม่เป็นไร เรามา craft ของดีกว่านะครับ อ่า อย่างแรกก็น่าจะเป็นแบบว่า pickaxe นะครับผมขุดหินก่อนเลย เฮ้ย เวลามันใกล้แล้วเนี่ย อีกอันนึงก็ไม่รู้จะเป็นอะไรครับ เตรียมของก่อน เตรียมของก่อน อ๋อแค่หินประมาณนี้น่าจะพอนะครับ อย่างต่อไป เฮ้ย rune portal เหรอ เฮ้ยอันนี้ของดีนี่หว่าคุณผู้ชมมานึง ถ้าเป็น rune portal เนี่ย เราก็ต้องไปดูกล่องดีครับ อย่างน้อยก็น่าจะแบบมีของทองอะไรให้นะครับผม โอ้โห มีกางเกงนะครับ แล้วก็ flint and steel เต็มไปหมดเลยนะครับ อะไรวะเนี่ย มีทองปะฮัลโหล เหมือนจะไม่เห็นทองด้วยนะครับ โอเคไม่เป็นไร เก็บของกินมาก่อนละกัน กางเกงใช่ไหมเป็น mending ด้วยนะครับ อ่ะใส่ไปก่อนละกันเนาะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรามาอัปเกรดของกันดีกว่า มันก็จะเป็นอุปกรณ์หินของเรานั่นเองนะครับ จะไปคุณผู้ชม และอย่างต่อไปนะครับ jungle pyramid เหรอ โอ้โห คือแบบมันโผล่แบบนี้เลยอ่ะ คือเราอยู่ข้างในมาเลยนะ เอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ย เราก็จะมาปล้นของตรงนี้ก่อนเลยครับ อ่า เป็นแบบกล่องลับนะครับผม เปิดไปเลย ของดีคุณผู้ชมดูดิ หนังสือดีนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นทองนะครับผม อ่า โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีกับดักนะครับ ซึ่งแล้วทำไมผมถึงโดนวะเนี่ย ช่างมันก่อนแล้วกัน ขโมยลูกธนูนะครับ แล้วก็เปิดกล่องไป ได้เหล็กมานะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ทีนี้ก็คือแบบเราเก็บเป็นของเหล็กเลยดีปะแข่งกับเวลานะครับ ก็จะเป็นแบบว่า pickaxe ก่อนแล้วกัน แล้วก็ดาบเนี่ยครับผม ขอเป็นดาบเหล็กแล้วกันครับ มา เรียบร้อย เรียบร้อย เผื่อไปแป๊บนี่คือแบบ structure มาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกต้นไม้นะครับผม อ่า โอเค อันนี้ยังปกติอยู่ ก็ถือว่าดีเลยครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้มาเนี่ย เราจะได้ปล้นไว้นะครับผม เฮ้ยแต่แถวนี้มีแบบพวกสัตว์เต็มไปหมดเลยเนี่ย ขอปล้นเนื้อหน่อยละกันนะครับก็เราว่าตุนไว้ในสต็อกนั่นเอง ถ้าเป็น biome plain เนี่ยอาจจะมีหมู่บ้านหรือเปล่านะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ถ้าวิ่งไปอาจจะเจอก็ได้เนี่ย แล้วก็ structure อย่างต่อไปมาพอดีเลยครับ เอ้ย pillager outpost เหรอ ไม่เอา โอ้คุณผู้ชมโดนลุมเลยช็อตนี้ อ่าใจเย็นนะครับ ต้องสู้จริงเหรอ ยังไม่พร้อมเลยเนี่ยหนีดีกว่าคุณผู้ชมไม่อยู่แล้ว แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ โอ้โห End City เหรอ เดี๋ยวนะ ผมแบบนี้เลยนะครับ โคตรใหญ่คุณผู้ชม แต่ว่าถือว่าเป็นแบบ structure ที่ดีในการจะปล้นของเลยครับ อ่ามาดึงนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเข้ามาสำรวจกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบลูกกระสุนได้ไหมขุดเข้ามาทางนี้นะครับ เราจะไปปล้นกล่องกันดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมขึ้นมาได้แล้ว เปิดกล่องไปนะครับหุยคุณผู้ชมแร่อย่างเยอะครับเจ้านี้ เก็บมาก่อนเลยนะครับผมซึ่งใกล้จะตายแล้วมานึงนะ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอ้โหยังมีอีกว่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยอีก structure ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับมันจะเละเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ากิน chorus fruit ไปเลยแล้วกันเฮ้ยตอนนี้ที่มาเนี่ยมันคือ bastion นะครับไหนวะหรือว่าอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า bastion ไม่รู้เหมือนกันว่ะเอาว่าสำรวจต่อกันครับกล่องตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเปิดไปเฮ้ยมีชุดเกราะนะครับผมแล้วก็เหลืออีกฝั่งนี้ใช่ไหมไหนๆก็ลอยได้แล้วเนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์ไปเลยครับเออแต่ว่าเหมือนมันจะมีเป็นเรือด้วยวะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเรือด้วยเดี๋ยวครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นทะเลทรายนะครับเดี๋ยวทะเลทรายมาแบบนี้เลยเหรอโอเคค่อยๆขึ้นมาก่อนนะครับนี่ไงเรือของเราไปคุณผู้ชมไปเรามาตกอยู่ข้างบนกันดีกว่านะครับอ้าวตายก่อนเดี๋ยวนะใจเย็นนะตายเฉยนะครับเออว่ะก็ไหนๆแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะมี bastion โผล่มาใช่ปะแต่ว่าเหมือนจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับเอ๊ะหรือมันอยู่ใต้ดินหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอ่ะ bonus chest เหรอเปิดไปนะครับมีแอปเปิลนะครับผมโอเคแอปเปิลมาก่อนแล้วกันแล้วก็สเต็กเยอะจัดเลยครับสำหรับชุดเกราะที่เราปล้นมาได้เนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะอันไหนดีที่สุดนะครับผมน่าจะเป็นอันนี้แหละ protection สามนะครับอ่าแล้วก็กางเกงนี้ใส่ไปเลยแล้วกันต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับนี่มี sharpness ด้วยนะครับผมหนังสือนี้เนี่ยก็ protection สามใช่ปะเดี๋ยวเก็บไว้ตีบวกกับตรงนี้แล้วกันครับอ่าจัดว่าแจ่มเลยส่วนหมวกเนี่ยก็ใส่ไปนะครับแล้วก็รองเท้าโอ้โห protection สี่เลยโคตรดีครับโอเคตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับเดี๋ยวขอหาเป็นแบบว่าเตียงของเราก่อนแล้วกันเอาเหล็กมาทำเป็นกรรไกรไว้นะครับเจอแล้วเจอแล้วตัดไปดีครับมาอยากให้มันเป็นตอนเช้าก่อนนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยพีระมิดโผล่มาเหรอตรงนั้นก็มีหมู่บ้านด้วยครับเอาแล้วทำไมเพิ่งเจอวันเนี่ยเอาเป็นว่านอนก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมพูดถึงพีระมิดเนี่ยเราไม่เห็นมันโผล่มาเนี่ยมันต้องอยู่ข้างใต้แน่เลยครับแต่ว่าไว้ก่อนนะขอมาปล้นของที่หมู่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับผมเราจะพลาดไปได้ยังไงอะของกินแบบนี้เนี่ยฮะเอาสักประมาณสองเตียงก็น่าจะได้อยู่นะครับผมปล้นไปเลยและก็อย่างต่อไปครับอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยคือแบบมันเป็นหมู่บ้านเนี่ยซ้อนกันเลยเหรอ โอ้โหคือมันจะโผล่ได้ทุกที่จริงๆเลยนะครับเนี่ยหมู่บ้านซ้อนหมู่บ้านว่ะแต่ว่าเหมือนจะไม่มีเป็นอ่ะ blacksmith นะครับผมเอา blast furnace ติดไว้หน่อยนะครับปุ๊บอ่าเผื่อได้เผาของครับผมและสำหรับอย่างต่อไปคืออะไรเนี่ย Nether Fortress เหรอมันโผล่แบบนี้เลยเหรออ่าด้านบนไม่มีนะครับเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วมันอยู่ข้างใต้หรือเปล่าเนี่ยผมขุดลงไปเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนเป็น blaze เลยนี่ไงคุณผู้ชมอยู่ข้างใต้จริงด้วยนะครับอ่าโอเคเจ้านี้เนี่ยเราก็มีดาบเพชรอยู่นะครับผมสู้เลยแล้วกันมาดิครับอยู่ข้างใต้นี้เองเหรอฮะอยู่ข้างใต้นี้เองเหรอเฮ้ยได้นะติดไฟก็ผมสู้ได้อยู่แหละเออส่วนของที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็จะทิ้งไปเลยครับเฮ้ยใจเย็นนะค่อยๆคุยกันได้ไหมครับเฮ้ยอยากได้ looting ว่ะจะได้หาของเร็วๆนะครับและอย่างต่อไปก็จะเป็นเหมือนแบบบ้านหิมะวะบ้านหิมะน่าจะอยู่ด้านบนก็บอกอย่างต่อไปนี่คือแบบ bamboo เลยเหรอ <laughs> มีไผ่โผล่มานะครับดีนะมันไม่เป็นอะไร spawner เนี่ยมันจะทับกันเกินไปแล้วแต่ดูเหมือนห้องมันจะโล่งขึ้นนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันหกแท่งแล้วนะครับอีกนิดเดียวโอ้โหนี่ไงสภาพด้านบนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะตัวสุดท้ายแล้วแหละไปขอเราไปขุดด้านบนนี้แป๊บหนึ่งนะครับเอ้ย shipwreck เหรอเป็นเรือนั่นเองนะครับเออว่ะถ้าเป็นเรือเนี่ยก็น่าจะมีกล่องหรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมีปะเนี่ยนี่ไงเจอแล้วเปิดไปก็จะมีของแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเฮ้ยเดี๋ยวกันไฟเหรองั้นถ้าเราไปสู้ blaze เมื่อกี้เนี่ยมันก็น่าจะแบบชิวๆเลยดิอ่ะใส่แป๊บนึงนะครับกันไฟนะครับผมยิงไฟมาเดนี่แทบไม่เข้านะครับฟาร์มเพิ่มมานิดนึงครับผมได้มาเก้าน่าจะเป็นข้างใต้นี้แหละที่มันมี bastion นะครับเพราะฉะนั้นก็ขุดไปเลยนี่ไงคุณผู้ชมชัดเจนเลยฮะ bastion ของเราเนี่ยครับผมโผล่ตรงไหนวะเนี่ยมีของหรือเปล่าเฮ้ยเจอกล่องว่ะเปิดไปครับปุ๊บก็จะมีเป็นบล็อกเหล็กนะครับผมอ่าโอเคลูกธนูนะครับแล้วก็ bone block เหรอไม่รู้จะไปทำไมนะครับแต่ว่าพกไว้ก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็ทีนี้เนี่ยมีอะไรอีกไหม Structure อย่างต่อไปนะครับเฮ้ย End City โผล่ตรงนี้เลยเหรอใจเย็นใจเย็นเหมือนจะหลงอยู่ในนี้แล้วครับตรงไหนคือทางออกวะเนี่ยเดี๋ยวนะคือแบชชั่นเนี่ยมันจะมีแบบเป็นทองอยู่คุณผู้ชมคือผมอยากได้ไงทองใช่ไหมอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้วครับขอหน่อยป้อนไม่เดียวผมเอาล่ะเอ้ย structure อย่างต่อไปเป็นหมู่บ้านนะครับโอเคหมู่บ้านมันก็น่าจะแบบทับอยู่ด้านบนนี่แหละโอ้โหนี่คือด้านบนเหรอ End City นะครับแล้วก็ทับกับหมู่บ้านไปอีกทีนึงนะครับผมในเวลาอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมาอีกแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะขอปล้นของก่อนได้ไหมอะแร่เหล็กนะครับอ่าแล้วก็นี่ pickaxe เหรออัปเกรดซะหน่อยละกันนะครับที่ขุดแล้วก็มีรองเท้านะครับนี่รองเท้าใช้ได้เลยนะเอ้ยเฮ้ยโดนอะไรเยอะแยะวะเนี่ยทำลายกันเยอะเกิน แล้วก็เป็นเรือของเรานะครับอ่าขออะไรท่าหน่อยไหนๆมันก็เป็นเรือแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรอย่ามาบังกันได้ไหมครับจะปล้นของพี่เชอสับไปดิเออเอา elytra มานะครับเออเก็บไว้เลยแล้วก็เพชรใช่ไหมที่ขุดนะครับเอาล่ะเอาล่ะปล้นของกันดีกว่าโอ้โหอันนี้คือแบบของดีเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เรืออีกลำหนึ่งนะครับไหนๆจะมาเนี่ยมันก็ต้องของให้ครบดิอ่ะสับไปเลยตายไปดิครับตายไปเออมีอะไรหรือเปล่านะครับรองเท้าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่า option นี้เนี่ยมันน่าจะดีกว่านะผมว่าเอาเป็นประมาณนี้ละกันครับมาทีนี้เราก็จะลงไปข้างล่างกันเลยใส่ปีกไว้แป๊บหนึ่งนะฮะตัวพร้อมใจพร้อมบินกันดีกว่าเฮ้ยหมู่บ้านโผล่มาอีกแล้วนะครับดูดิมันเป็นแบบฟิวชั่นกันเลยอะเละจะจัดนะครับอ่าโอเคลงมาข้างล่างก่อนเนาะเรามาตรงนี้เลยพูดถึงของเนี่ยอันนี้ก็เป็นกรอบเพชร protection สี่นะครับแต่ว่ามันมีคำสาปอยู่นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสองนี้มารวมมันก่อนละกันทำเป็น anvil นะครับน่าจะขาพอหรือเปล่าวะแป๊บนึงลองรวมก่อนอ่าวางไปครับเฮ้ยอะไรอะออกมายิงมาจากตรงนู้นเหรอสองอันนี้นะครับรวมกันใช้เวลสิบสี่นะครับผมเอ้ยอันนี้ได้อยู่เวลสิบครับผมเปลี่ยนไปเลยเอาล่ะบินอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยพีระมิดอยู่ๆก็โผล่มาตกใจเลยแต่พูดถึงพีระมิดเนี่ยเราก็ต้องไปปล้นของที่มันแบบเป็น signature ของพีระมิดดีครับนั่นก็คือ ที เอ็น ที นั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเรามาปล้นกันเลยดีกว่าขอหน่อยครับเก็บมานะครับแล้วก็เปิดกล่องไปมีอะไรหรือเปล่า protection สามอีกก็เหรออ๋อนี่ไงตีโบใส่กางเกงก็ได้อยู่นะมีทองนะครับเฮ้ยแอปเปิลทองได้มาด้วยทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมว่าเราต้อง craft เป็นแบบว่าพลุนะครับ gunpowder ใช่ไหมขอหน่อยนะเอามาให้หมดนะครับผม <laughs> เราต้องการไป craft เป็นพลุอะแล้วก็จะเป็น sugar cane นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะเอาอีกแล้วเหรอ End City นี่คือเยอะมากเลยนะครับมาหนึ่งมาหนึ่งขอ craft พลุก่อนได้ไหมอ่ะเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับลอง craft แป๊บหนึ่งประมาณนี้ปะได้มา สี่สิบห้า นะครับโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเราจะบินไปปล้นของอีกรอบนึงครับขึ้นไปเลย let's go ไหนดูดิมีอะไรให้ปล้นอีกหรือเปล่านะครับนี่ขุดห้องนี้เลยแบบชิวๆครับผมซึ่งมันก็จะมีกล่องอยู่นะครับผมเปิดไปเลยมีกางเกงเหรอ protection สามนะครับอ่าโอเคเก็บมาก่อนละกันเอ้ยแต่ว่าหมวกนี้มันดีนี่หว่าผมว่าต้องเอาละจริงๆเปลี่ยนหมวกกันดีกว่านะครับอ่าโอเคไหนๆก็เจอ obsidian แล้วนะครับเรามาขุดกันดีกว่า sculk pad เหรอคืออะไรวะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขุดอันนี้ก่อนละกันนะครับเพราะผมว่าแบบจะไว้ไป Nether ซะหน่อยนะครับผมขุดแบบรวดเร็วทันใจครับผม pickaxe มันดีอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาเผื่อยี่สิบเลยนะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างกันดีกว่าเอาล่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย tree เหรอ <laughs> มีต้นไม้โผล่มานะครับไม่สนใจครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่าสร้างเป็นประตูของเรานั่นเองนะครับไป Nether กันดีกว่าเดี๋ยวว่าจะไปหาเป็น Ender Pearl ด้วยนะครับอ่าจุดไฟตรงนี้แล้วก็ let's go ไปเลยกันเลยดีกว่าฮะไหนดูที่มันจะโผล่ตรงไหนปึ๊บอ่าเป็นวิวที่ใช้ได้อยู่นะครับนี่ไงป่าตรงนี้เราไปกันเลยดีกว่าปะผู้ของเรานะครับอ่าพุ่งไปทางนี้แล้วกัน let's go มี Enderman หรือเปล่าหาก่อนหาก่อนเออวันไหนๆทองก็เยอะแล้วเนี่ยเอามา craft กับแอปเปิลซะหน่อยละกันนะครับปึ๊บนี่ craft เพิ่มไปกินไปเลยครับผมนี่ไงเจ Enderman แล้วนะครับมาดิขอตบหน่อยครับผมจัดไป เฮ้ยอย่าลงลาวานะเฮ้ยร่วงไปแล้วนะฮะคือถ้ามันร่วงลาวาเนี่ยมันจะลำบากเอานะครับผมเอาล่ะได้มาห้าแล้วนะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าผมก็อยากไปแลกของเหมือนกันว่ะนี่เรามาแลกกับน้อง piglin ตรงนี้ดีกว่านะครับเอาล่ะมีทองอยู่เยอะเหมือนกันนะเอาไปเลยขอของที่ต้องการหน่อยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น bastion นะครับแต่ว่าไปดีป่าวะเนี่ยขี้เกียจไปแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตอนนั้นคือแบบ structure ที่มันโผล่มาเหรอโหได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่อีกแล้วเหรอ chorus fruit นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างประตูรอเลยแล้วกันครับมาเอ้าเป็น bastion โผล่มาเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆก็โผล่มาได้ไงวะเนี่ยทับไปหมดเลยนะครับโหอย่างงี้มันก็ตายหมดเลยดิคุณผู้ชมนิดนึงนะเราเพิ่งได้มาสิบเอ็ดลูกเองอะหวังว่าจะยังไม่ตายกันหมดนะครับอ่าโอเคตรงนี้ใช่ไหมมันก็ยังอยู่นี่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยมันมันจะขึ้นเป็นแบบว่า stronghold นะครับ stronghold เหรอถ้ามันโผล่ที่นี่เนี่ยเราต้องไปตรงไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ender pearl ก็น่าจะพอแล้วนะครับผม stronghold ใช่ไหมก็จากประสบการณ์ของเราเนี่ยมันก็น่าจะต้องอยู่ใต้ดินแหละครับใต้ดิน Nether อย่างนั้นเหรอไปดิไปดิโชคดีเนี่ยที่เกาะเรามันดีนะครับนี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชม stronghold ของเรานะครับซึ่งอยู่ใต้ลาวาจริงด้วยว่ะคือตอนนี้เนี่ยมันเป็น stronghold ที่แบบอยู่ใน Nether ใช่ปะโคตรแปลกเลยฮะอะไรวะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็นชั้นหนังสือนั่นเองซึ่งผมเพิ่งมานึกได้ครับเรายังไม่มีธนูเลยนี่หว่าเออถือโอกาสค้าไปเลยละกันนะครับผมธนูของเราเอาล่ะมาครับผมว่าชิวๆเลยฮะลูกธนูก็แบบมีเยอะอยู่แล้วนะเดี๋ยวดูขอดูกล่องก่อนมีอะไรกับธนูหรือเปล่าโอ้โหนี่ piercing ไม่เกี่ยวเลย pillager outpost เหรอไม่เอาไม่เอาแต่ธนูธรรมดาก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาห้องเลยดีกว่านะครับผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยฮัลโหลอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้วนะครับสำหรับอย่างแรกเนี่ยเฮ้ยผมอยากจะนอน save ว่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่ใน Nether ไงมันก็จะระเบิดเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับผมทางเดียวก็คือเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่าไปคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองตีบวกแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ากางเกงของเราใช่ไหมถ้าตีบวกนี้ไปได้ปะได้อยู่นะครับ protection สี่ครับผมเอาล่ะส่วนรองเท้าเนี่ยเอาไปในนี้ก็ได้แหละนะครับแอปเปิลทองครับผมโอเคประมาณนี้ตัวพร้อมใจพร้อมขอแค่สิบสองลูกก็พอครับเพราะเราเจอ stronghold แล้วนะครับผมอ่าวางไปเลย let's go มันมีวางให้ลูกหนึ่งแล้วนี่หว่าเพราะฉะนั้นก็เหลือลูกหนึ่งโยนไปเลยครับไม่รู้ structure อะไรจะโผล่มาบ้างนะครับแต่ว่าไปเดียเลยแล้วกันโอเคโผล่มาแล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยเราจะขุดขึ้นไปก่อนเลยขอ structure ดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะบินเลยคุณผู้ชมเพื่อความสะดวกในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเฮ้ยเฉอมีเรือโผล่มาว่ะบินแล้วก็ยิงนะครับอ่ะ easy สุดแล้วแหละ ยิงไปเลยครับผมทำลายให้หมดช็อตนี้เออ ยิงให้หมดนะครับ ก็มาดิครับเฮ้ยเฉอเราจะไปปล้นอะไรดีป่าวะแวะดูแป๊บหนึ่งแล้วกันอ่ะเผื่อมีของดีนะครับกล่องกล่องอ่ะไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมีกระดาษเหรอก็มา craft ได้นี่หว่าเพิ่มพุนะครับถือว่ามีประโยชน์นะครับผมเหลืออีกกี่เสาวันเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวเล็งแล้วก็ยิงไปนะครับเหลือแค่สองอันนี้แล้วเหรอเดี๋ยวต้องแบบทำลายให้มันปลอดภัยหน่อยครับวางการซะหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ระเบิดไปโอเคเล็งไว้ประมาณนี้แล้วก็ระเบิดครับผมอ่ะน่าจะหมดแล้วนะจากวันนี้เนี่ยเออว่างมังกรใช่ไหมวางไว้ตรงนี้นะครับระเบิดไปเลยก่อนหนึ่งทีครับผมได้อยู่ได้อยู่อีกเตียงหนึ่งครับวางไว้ตรงนี้แล้วกันระเบิดไปดิเออเหลือเกือบครึ่งเลยอะแจ่มจัดครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็เหลือ ที เอ็น ที ด้วยนะครับแน่จริงก็ลงมาเด้เดี๋ยวจุด ที เอ็น ที ใส่แล้วผมเอาล่ะเปลี่ยนมาใส่เป็นเกราะแล้วกันนะครับเฮ้ยมีหมู่บ้านโผล่มาด้วยเหรออะไรวะเนี่ยแปลกจะจัดนะครับเออแต่ไหนๆก็มาก็ดีแล้วแหละจะได้ไม่เหงาครับผมอ่ามังกรลงมาใช่ไหมจุดไปเลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยหรือเปล่าแต่ว่าระเบิดไปแล้วครับช็อตนี้ขอตบหน่อยกระโดดเข้ามานะครับอ่าตบไปที่หน้าครับผมเฮ้ยโคตรเจ็บอ่ะคุณผู้ชมดูเลือดดิโอ้โหลดหวบเลยฮะถ้ามีหมู่บ้านโผล่มาเนี่ยแสดงว่าก็มีเตียงครับผมขอเตียงมาระเบิดหน่อยนะ เอาล่ะวนมาแล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยโดดเข้ามาดิครับตบไปที่หน้านะครับผมเออกำลังเจ็บเลยช็อตนี้เนี่ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวเฮ้ยเชอบินไปไหนครับบินไปไหนเพิ่งเห็นมี bastion ด้วยเหรอเสานี่คือแหว่งไปเลยนะครับเอาล่ะช็อตนี้จะตายแล้วยิงเข้าไปดิครับเออ end game มาดีกว่าครับผมยิงไปเลย ไม่ยอมตายสักทีนะครับอันนี้คือผมติดอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอะดูดิคุณผู้ชมมันเหมือนแบบติดบล็อกอะไรสักอย่างนะครับไปไม่ได้เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับวางไปตรงกลางเลยแล้วก็กลับกันดีกว่าครับผมเอาล่ะ <laughs> แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเต็มไปด้วย structure ไปหมดเลยครับผมเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปโหลดได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ